จะเป็นยังไงหากเราเป็นซอมบี้ใน Minecraft ที่ไม่สามารถโดนแสงแดดได้หนึ่งวันเต็มๆ ถ้าอยากรู้แล้วก็ไปดูกันเลย อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะทุกคน อ่าตอนนี้เราก็อยู่ในถ้ำของเรานะ แล้วก็เราก็เป็นซอมบี้เกาหลีนะอืม안녕하세요เฮ้นายติดอย่างนั้นเหรอ เอ้า เนื่องจากว่าเราเป็นซอมบี้นะครับ เราไม่สามารถที่จะโดนแดดได้นะคะ มา โอ้ no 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 oh no oh no oh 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 โอเค เราไม่สามารถโดนแสงแดดได้นะคะ เพราะว่ามันจะเกิดอาการไหม้อย่างเมื่อสักครู่เลยนะคะ เพราะงั้นเราก็ต้องใช้วิธีการว่ายน้ำใช่แล้ว การว่ายน้ำนี่แหละดีที่สุดแล้ว เหยียบ นี่ ไม่เป็นไรแล้วนี่ เฮ้ยเราเล่นเราเล่นตอนนี้เออชอนึนก็กำลังจะไปตัดตัดต้นไม้กันนะพอดีว่าเป็นเป็นคนเกาหลีก็เลยก็เลยพูดพูดภาษาไทยไม่ชัดโอ้โหตัดไม้ยังยากคุณผู้ชมดูดิคือต้องตัดอย่างนี้เลยอะโอเค ตัดไม้ก่อน ตรงนี้มีแกะนะคะ สามารถทำเตียงได้ แต่ก่อนที่จะทำเตียงเนี่ยเอาตัวรอดให้ได้ก่อนถ้าทางจะต้องใช้ชีวิตในถ้ำจริงๆนะเนี่ยตอนกลางคืนไอ้ตอนเช้าๆคือออกมาไม่ได้เลยอะจริงๆนะ คือตายอะคือตายล้วนๆตายแง่ๆอึดโอเค โอเค โอเค คลิปที่แล้วโดนหญ้าไม่ได้คลิปนี้โดนแดดไม่ได้ทำไมชีวิตฉันต้องเจออะไรอย่างนี้ด้วยเนี่ยนี่มันใต้ต้นไม้ยืนได้ไหมเนี่ยโอ้โหไม่ได้เลยเหรองั้นเราไปอยู่ตรงในถ้ำดีกว่านะรู้สึกว่าจะปลอดภัยกว่าเยอะเลยโอ้แล้วอาหารตรงนั้นเยอะมากอะโอ้โหอาหารอยู่ใกล้ๆเลยอะแต่เราไม่มีอุปกรณ์ที่จะทำให้สามารถที่จะนี่ไปได้นะคะโอเคลองทำเรือดูนะคะน่าจะได้ผลอยู่นะเรือน่ะลองดูลองดูลองดู เฮ้ย เฮ้ยเอาว่ะทุกคนนี่แหละนี่แหละหนทางของเรานี่เลยนะ อึ๊บอ่า โอ้ชิตโอ้ชิตโอ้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 โหโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้แล้วนี่เป็นหมู่บ้านซะด้วยนะคะเนี่ยหมู่บ้านก็ทำให้เรานั้นมีอาหารใกล้ตัว ไงพวกอาหารใกล้ตัวทำให้เรารู้สึกอุ่นใจขึ้นนะอุ่นใจอุ้ย my god ให้ตายสิฉันจะตายแล้วนะดูสิอาหารเราอยู่ตรงหน้าแท้ๆทำไมเราหยิบไม่ได้เลยนะ เมื่อไหร่จะมืดเนี่ยคือถ้ามืดเมื่อไหร่นะทุกอย่างเป็นเวลาของเราเลยนะคะตอนนี้คือไม่ได้จริงๆอะตอนนี้มันไม่ใช่เวลาของเรานะมันคือเวลาที่จะแบบต้องแอบในถ้ำอะจริงๆนะเนี่ยเวลาเนี้ยเราไปรอในถ้ำกันดีกว่านะคะแล้วก็ตอนกลางคืนเนี่ยค่อยออกล่าดีกว่าถ้าไม่มันเราไม่อิ่มอะดูซิว่ามีถ้ำที่ไหนให้เราสามารถที่จะไปอยู่ได้บ้างเพราะว่าข้างบนเนี่ยอยู่ไม่ได้เลยจริงๆมันแบบอันตรายจริงๆไปเลยนะหาถ้ำสักอันดีกว่าสักสักอันถ้ำอันนี้เป็นถ้ำปะเนี่ย เฮ้ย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  ถ้ำปลอมอะแต่ว่าอยู่ได้มันก็อยู่ได้นะคะเนี่ย โอ้โหโอ้โห <coughs> สำลักเลยอะ แบบสำลักเลยอะดูดิดูเลือดดิโอ้โห สุดถึงใจจริงๆเลยเมื่อกี้ถึงใจเลยอะนะคะจี๊ดจ๊าดมากอะโอ้โห โอเคโอเคโอเคทำอันนี้ก่อน อะไรนะเตาเผาเตาเผาทำอาหารก่อนยากกว่าเหยียบหญ้านะคุณผู้ชมเอาจริงๆนะมันยากกว่าเหยียบหญ้าอีกอะเออเป็นบ้าไปแล้วเออเราเราเป็นซอมบี้นี่นะเออใช่แล้วอืมโอ้ซอมบี้มันร้องไงนะ ไม่ใช่ไม่ใช่นี่มันนี่มันหมูขอแค่เลือดเต็มอะตอนนี้อะไรก็ได้ขอแค่เลือดเต็มเต็มอะ โอ้ my god อือหือถึงใจจริงๆอันนี้เรามาหาแร่ดีกว่าเป้าหมายคลิปนี้คือบุกหมู่บ้านให้ได้ใช่แล้วจะหาเพชรนี่มันจะง่ายเกินไปถ้าในเป็นคอนเทนต์เนี้ยนะเพราะงั้นเราต้อง ไปบุกหมู่บ้านอะรอให้อันนี้มันเผาหมดอะก็พร้อมที่จะไปสู้แหละจริงๆอะเลือดเต็มแล้ว มืดแล้วมืดแล้วโดนแดดได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ยังไม่ได้ต้องต้องมืดสนิทก่อนใช่ไหมจ๊ะอีกสามอันเท่านั้นไง just three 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 มันฝรั่งเผาเออไม้มันกระแทกไปก็ขอโทษด้วยนะครับวันนี้วันนี้เอาไม้ใกล้ปากมากอันนี้ขึ้นได้ยังเนี่ยอุ้ยยังอีกเหรอคือมันมันหรือว่าอย่าบอกนะว่า ฉันขึ้นไม่ได้เลยทั้งชีวิตอะถามจริงอ่าไปหมู่บ้านกันเลยดีกว่านะอืมไปเลยนั่งเรือนั่งเรือไปไปไปเดี๋ยวเลี้ยวหัวมุมนี้ก็ถึงแล้วนะหมู่บ้านไม่น่าจะไกลมาก มืดแล้ว ลุกได้ยังเนี่ย เออได้แล้วอุ้ยยังไม่ได้อีกเหรอต้องกี่โมงวะเนี่ย โอ้โหคุณพี่คุณพี่คุณพี่อย่าเพิ่งคุณพี่ คุณพี่ คุณพี่คุณพี่จะเกินไปแล้วคุณพี่จะตายแล้วเนี่ยจะตายแล้วเนี่ย จะตายแล้วโอ้ยไม่กอดระทึกใจอืมอย่าเพิ่งมาโอ้ยระเบิดหนึ่งนัดไปเต็มๆได้แล้วมั้ง โอ้ได้แล้ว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 โอเคไปไป go go move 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 เก็บผักเก็บผักขโมยของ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  ขโมยก่อนงานหลักงานหลักคือขโมยของขโมยของขโมยของทำงาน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 ไม่ต้องมายุ่งไม่ยุ่งมายุ่งกูกูอย่ามายุ่งกูเกลียด skeleton ที่สุดเลยเนี่ยมันมันมัน มันเดินเร็วมันเดินเร็วมันเดินเร็วโอ้โหคุณพี่ไปทำงานของพี่พี่สิฟะคะ ไปทำงานมาอยู่เป็นบอยแบนด์เลยเว้ย ดูมันมองหน้าเรา <laughs> ดูมันมองหน้าเราวันนี้ปัญหาวันนี้ปัญหาครับพี่พังหมดแล้วพังหมดแล้วพังหมดแล้วต่อไปขบุกบ้าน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  อ่าอย่ามาอย่ามาทำอย่ามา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 แย่งของของฉัน ผมมาแล้วครับผู้หมวดโอ้โหกวนจ้าละหวัดเลยสินี่แน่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 นี่อืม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 เออตายยากใช่ไหมตายยากก็โดนนี่ไปเออออกอะไรกันบ้านของฉันมันเหยื่อของฉันโว้ยโอ้ยเจ็บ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 นะเจ็บนะเจ็บนะจะเช้าแล้วมา ตายด้วยมือน้ำมือฉันนี่แหละแกเออเออเออหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ววันนี้หมดแล้วหมดแล้วเคลียร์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  เออระเบิดไปเลยระเบิดไปเลย พังสวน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  พังสวนจะตายแล้วคุณพี่โอ้โหคุณพี่โดนขังในบ้านอยู่ มาเดี๋ยวช่วยสนองให้ อ่าถูกขังไว้เวลานานนี่แน่นี่แน่เฮ้ยมันจะมันจะเช้าแล้วมีคนไหมมีคนไหมนี่น่ามีคนแน่นอนเพราะซอมบี้มามาจ้าละวันตรงเนี้ยเข้าไปเข้าไปดิเข้าไปดิ ขอขอ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอเคโอ้ my god เฮ้ยเหยื่อฉันเหยื่อฉัน โอ้โหโอ้โหโอ้โห เดี๋ยวก่อนเยอะไปไหนแล้ววะเฮ้ย จะเช้าแล้วจะเช้าแล้วเร็วรีบๆตาย เออคุยอะไรกันคุยอะไรกัน ดาบพังแล้วเนี่ย หมดแล้วเย้ยู หมดแล้วเย้ เออ my god my god นี่นี่นี่แล้วนี่วิเหลืออีกฟาร์มหนึ่งเฮ้ยเหลืออีกฟาร์มหนึ่งไม่ทันได้ยังไงเนี่ย ฉันพลาดไปได้ยังไงอ่ารีบๆเผาเร็วๆเดี๋ยวจะเช้าแล้วมันเช้าแล้วเนี่ยมันจะใกล้โดนแดดเผาแล้ว โอเคนะคะสำหรับวันนี้เราก็สามารถที่จะเคลียร์ภารกิจได้แล้วนะคะก็ยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบาย แล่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  โอ้ fuck shit